สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆชาว วัน วาย วัน นะครับผมวันนี้ก็มาทำคลิปนะครับผมมีหลายๆคนถามผมว่า เจ้าของช่องนะครับผม แขวนพระอะไรอยู่นะครับก็ ในคอก็จะมีนะสององค์นะครับผมแล้วก็มีแหวนอีกอันหนึ่งครับแหวนก็เป็นแหวน รูป หน้าคู่นะครับหน้าคู่เดี๋ยวให้ดูกัน ไม่ค่อยถอดนะครับก็ จะให้ดูกันเฉยๆนะครับ เป็นแหวนหน้าคู่นะครับ หน้าคู่เดี๋ยวให้ดูชัดๆ หน้าคู่หน้าคู่ ชัดไหม ไม่ค่อยชัดนะครับเนาะ แล้วก็จะมี พระเครื่องนะครับผมที่ติดตัวอยู่นะครับก็จะเป็น องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระเครื่องของหลวงปู่อิม แห่งวัดหัวเขานะครับผมเป็น พระองค์ที่ผมติดตัวไว้นะครับด้านหน้าเป็น ยันนะเก้าตัวนะครับหน้าเก้าหน้าด้านหลังจะเป็น อุณาโลมครับส่วนด้านนี้ก็เป็นพระเครื่องปิดตา นะครับปิดตาอีกหนึ่งองค์นะครับผมห้อยไว้นะครับช่วงนี้กันโรคกันภัยนะครับผมก็มีปิดตาหลวงปู่โต๊ะรุ่นใหม่ๆนะครับผม อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ห้อยอยู่แค่สอง เหรียญนะครับตอนนี้ มีอยู่สองอย่างที่ห้อยติดกันนะครับมีแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ